ขั้นตอนอะไรช่องทางไหน
ค่ะก็ขั้นตอนตอนนี้เรามีการเปิดบริเอ่อเปิดสมทบทุนทางเพจ ที เค เหนือ Official นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ทางบริษัทเดี๋ยวจะมีการเปิดเอ่อ announcement ออกมาอีกรอบหนึ่งให้ทางแฟนคลับสามารถติดตามได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ อืม
น้ำเหนือพูดถึงคุณแม่กบหน่อยคุณแม่กบช่วยสนับสนุนในเรื่องซีรีส์อะไรยังไงบ้าง
support เรา ซีรีส์อะไรไงบ้าง
เรื่องซีรีส์อ่ะ
ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะเป็นที่ปรึกษา เพราะว่าตรงอื่นน่ะก็อย่างที่บอกไปคืออยากพยายามที่จะทำอะไรเอง อยากที่จะลงมือเอง อยากที่จะลองประประ
อืม
experience
เออประสบการณ์ experience ของตัวเองเอออยากอยากจะแบบเอาคุณแม่มาร่วมแบบ
experience เองใช่ค่ะ
สักหนึ่งซีนไหมหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ในโปรเจกต์ใหม่เหรอคะ
ถ้าโปรเจกต์ใหม่สิ
ก็เดี๋ยวต้องวางตัวละครก่อนค่ะ
อ๋อไม่แน่นะคุณแม่มาอาจจะแบบเซอร์ไพรส์เออ
ก็ไม่แน่เราอาจจะได้เจอคุณแม่กบในหน้าจออีกครั้ง
แล้วคุณแม่ในบทเออใช่ไหมเออหลายคนอยากเห็นเลยอ่ะ
ค่ะ
ช่วย casting อะไรไหมเรื่องนักแสดง
เรื่อง อ๋อไม่ค่ะหนักวางเองหมดเลย
อ๋อหนูเก่งมากอืม
ใช่ค่ะ
โอเคไหมโอเค
ค่ะ
ขอบคุณเหนือแตงกวาครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เก่งนะลูก
กล้องพี่นะหนึ่งสอง
ชิดชิดกันหน่อยหัวชน
กัน
โอ้ยหัวชนเก่ง
อ่าขอ เต็มตัวนะคะหนึ่งสองสามสวยมากขอบคุณค่ะ
มีเรื่อง อ่ะเหนือแตงกวากล้องพี่นะกล้องนี้นะลูก มินิอาร์คู่หัวใจอ่ะหัวใจคู่โอเคอ่ะหัวใจคู่นะคะ เดี๋ยวตั้งหน่อยนะ ขอบคุณครับ อ่ะพี่บุ้งไปฝั่งโน้นไป กล้องนี้ก่อนกล้องพี่อยู่ในฝั่ง เออ กล้องโน้นก่อนกล้องโน้น ครับ เออแต่พี่บุ้งอ่ะพี่บุ้ง หมดแล้วหมดแล้วก็ยูโร ไม่ ยูโร